คอนโดน่าอยู่ใกล้รถไฟฟ้า ย่านพหลโยธิน ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อเดือน สวัสดีครับ คอนโดแอ็บสแตร็กส์พหลโยธินพาร์ค เป็นคอนโดแบบ high-rise สูง สามสิบสี่ ชั้น พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น สระว่ายน้ำ ฟิตเนส สวนลอยฟ้า การรักษาความปลอดภัย สถานที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ ที พหลโยธิน เซ็นทรัลลาดพร้าว ยูเนี่ยนมอลล์ เมเจอร์รัชโยธิน เรามาดูตัวห้องกันนะครับ ตัวห้องมีขนาด สามสิบแปดจุดห้า ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ เป็นห้องแบบ one bed มีกระจกกั้นระหว่างห้องนอน โซนแรกที่เราเข้ามานะครับ ก็จะเป็นโซนห้องครัว มีเตาไฟฟ้า ซิงค์ล้างจาน ตู้เย็น ตู้เก็บของ ไมโครเวฟ พอเราเดินเข้ามาข้างในอีกก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่น มีโซฟา ทีวี โต๊ะทานอาหาร ชั้นวางของ ในส่วนของโซนห้องนอนนะครับ ก็จะมีเตียงนอน ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง ระเบียง และโซนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นโซนห้องน้ำ มีชุดสุขภัณฑ์ ฉากกั้นห้องน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่น หากผู้รับชมสนใจหรืออยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ